ราชบุรี สหกรณ์การเกษตรเมืองราชบุรีจำกัด จัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด พลิกวิกฤตสู่โอกาส โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมอย่างคึกคัก นายทวิตกุศลอภิบาลประธานสหกรณ์เปิดเผยว่า ตลอดปีที่ผ่านมา สหกรณ์ต้องเผชิญกับปัญหาหนี้สิน และข้อบกพร่องที่สะสมมาหลายปี แต่ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ สามารถเร่งติดตามหนี้ ปรับปรุงการบริหารงาน จนสามารถล้างขาดทุนสะสมได้หมดสิ้น และยังสร้างกำไร เพื่อจัดสรรเป็นทุนสำรองและสวัสดิการสมาชิก นอกจากนี้ที่ประชุมยังจัดอบรมเสริมความรู้ด้านการควบคุมระบบสารสนเทศ การสื่อสารและการบริหารความเสี่ยง เพื่อยกระดับการทำงานให้โปร่งใส ทันสมัย และรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต บรรยากาศเป็นไปด้วยความภาคภูมิใจของสมาชิก ที่ได้เห็นสหกรณ์ก้าวข้ามวิกฤต และพร้อมเดินหน้าสู่การพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป